พิธีกรจะประกาศต่อจากนี้ คือรางวัลชนะเลิศสำหรับการแข่งขันการประกวด Cosplay ประจำปีการศึกษา 2568 ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ได้แก่ นายพรหมเมธบุญยังจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2ค่ะวรา from อวตารนะคะ ดังนั้นผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ก็จะเป็นนางสาววรินทร์บุตรศรีค่ะ มอบสโนไวท์ก่อนก็ได้ค่ะสโนไวท์นะคะ พี่วรังค่ะมานี่ นิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอบันทึกภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขยับตรงกลางหน่อยค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 พี่คนโตของเรานั่นเอง ลุ้นกันมากเลย ลุ้นมาก ดิฉันเหงื่อออก